<coughs> สวัสดีค่ะ ขออนุญาตรีวิวนะคะ วันนี้บีมพามาชมเป็นตัว อีซูซุ ดีแม็กซ์ All New เป็นตัว Cab โฟร์ นะคะ สี่ ประตู แล้วก็เป็นตัวเตี้ยนะคะ รุ่นตัว S ค่ะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ เครื่อง สองจุดห้า คันนี้ได้สีขาว แล้วก็เปลี่ยนแม็กใหม่นะคะ จะได้เป็นแม็กตัวสีทองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพรถรอบคันกันค่ะ อ่า มาดูสภาพด้านหน้านะคะ คันนี้ไฟหน้าใสๆเลย แต่ว่ารุ่นตัว S เขาจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ กระจังหน้าโครเมียมสวยๆนะคะ สภาพดีไม่มีแตกร้าวค่ะ สีสันฝากระโปรง สวยงามนะคะ อ่า กระจกค่ะ กระจกติดฟิล์มเรียบร้อยนะคะ สภาพดีไม่มีแตกร้าวค่ะ ส่วนภาษีอยู่นี่ มันไม่ได้ติดไว้ บิงก็เลยเอาออกมา หมดไปเมื่อ สิบเก้า พฤษภาคม หกแปด นะคะ ก็หมดไปเมื่อกลางปี ก็ถ้าจบราคานี้ก็พร้อมโอนต่อภาษีให้พร้อมนะคะ คุยกันได้นะคะ อ่ะ มาดูด้านข้างนะคะ สีสันด้านข้าง คันนี้สีสวยรอบคันนะคะ นี่ จะมีตรงนี้นิดนึง นี่รอยนิดหน่อยนะคะ นี่สภาพแม็กค่ะ สภาพยางนะคะ ยางจะได้เป็นยางขอบ สิบแปด นะคะ ปีอะไรเอ่ย ฝั่งนี้มีปีบอกไหม ฝั่งนี้ยังไม่เห็นปีนะคะ เดี๋ยวบิมไปดูอีกทางนึงให้ ว่าปีไหน สภาพดอกยางก็ประมาณนี้ค่ะ ดูชัดทรงชัดซีนะคะ ชัดซีสภาพดีนะคะ ไม่มีผุค่ะ ซุ้มลงซุ้มล้อสวยนะ มาดูด้านใน ฝั่งผู้โดยสารนะคะ ด้านหน้าแผงประตูสวยนะคะ โทนสีเบจ ตัดดำนะคะ แล้วก็เบาะเบอะนะคะ จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ หุ้มหนังล้วนเลย หนังสวยสภาพดีด้วยนะคะ หนังดำ ทำความสะอาดง่ายนะคะ แล้วก็คอนโซลหน้านะคะ เขาได้ตัว แอร์แบ็กมาด้วย ข้างหน้าคู่หน้า แล้วคอนโซลก็คือได้สวยนะคะ พวงมาลัยไม่มีแตกลายงา แล้วก็สีไม่มีซีดนะคะ ได้จอ แอร์เย็นนะคะ เกียร์จะได้เป็นเกียร์กระปุก เกียร์ธรรมดา five speed นะคะ ห้าเกียร์ปกติเรา โอเค มาดูช่องเก็บของ นี่ ช่องเก็บของด้านหน้า มีคู่มือคู่มือนะคะ เปิดใช้งานได้ปกติเลย เพดงเพดานใหม่มากๆนะคะ ไม่มีร่องรอยเจิมมา อ่า สวย น็อตด้านหน้า น็อตสวยเดิมนะคะ น็อตด้านข้าง นี่ ไม่มีรอยขันนะคะ สติกเกอร์เดิมๆนะคะ ดูรอยอาร์คกันบ้าง นี่ อาร์คเดิมชัดโรงงานนะคะ อ่ะ มาดูด้านหลังนะคะ ผู้โดยสารด้านหลัง แผงประตูก็สวยนะคะ สีไม่มีซีดเลย ด้านนงด้านในภายในกว้างนะคะ เบาะด้านหลังก็หุ้มหนังเหมือนด้านหน้านะคะ สภาพดีไม่มีฉีกขาดค่ะ เพดงเพดานสวยนะคะ รอยอาร์ค เดี๋ยวไปปรับแสงแป๊บหนึ่ง นี่ ฝุ่น นี่นะคะ อาร์ค โอเค <coughs> น็อตเนิร์ดเส้นลายสวยนะคะ แม็กไลเนอร์สภาพด้านหลังนะคะ ก็ไม่มีเจาะรูแสเจาะรูใส่คอกใส่หลังคามานะคะ สภาพดี กระบะท้ายไฟท้ายสภาพดีไม่มีแตกร้าวนะคะ สีสันฝากระโปรงสวยงามนะคะ ฝั่งนี้ก็ไฟสวยนะคะ รถก็ทะเบียนปราจีนบุรีนะคะ สองเจ็ดเจ็ดเจ็ดตองเจ็ดเลย ดูเสาหลังกันบ้างนะคะ ไล่ไปตั้งแต่รอยอาร์คด้านบนค่ะ รอยอาร์คน็อตไม่ขยับนะคะ วงกลมคมกริบนะคะ ฝั่งนี้เหมือนกัน ลายสวยนะคะ รอยเม็ดอาร์คน็อตเนิร์ดไม่ขยับนะคะ วงกลมคมกริบเลย <coughs> ดูช่วงล่างนะคะ แหนบหนึ่งสองสามสี่ห้า แหนบเดิมห้าแผ่นโรงงานนะคะ ยางอะไหล่พร้อมใช้งานหนึ่งเส้น กระบะด้านล่างสภาพดีไม่มีผุนะคะ คันนี้สะอาดเลย สีสันด้านข้างฝั่งนี้กันบ้างค่ะ ด้านใน ดูสวยใหม่เอี่ยมเลยนะคะ เบาะก็เหมือนเพิ่งจะหุ้มมาใหม่ๆ ไม่มีฉีกขาดนะคะ เงาวับ ดูเลขไมล์ค่ะ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นกว่ากิโลนะคะ น็อตเนิร์ดด้านข้าง <coughs> สติกเกอร์ น็อต ตอกต่างๆนะคะ ได้เดิมๆนะคะ รอยองรอยอาร์ค อ่า ไล่ไป กล้องไม่โฟกัสให้เลย นี่นะคะ อ่า น็อตเดิมๆนะคะ มาดูตอนที่สองฝั่งนี้กันบ้าง แผงประตูสวยค่ะ ด้านในสวย ไฟอาร์ค นี่ อ่ากล้องไม่โฟกัสให้หนูเลย อ่า โอเค เช็คกระจกไฟฟ้ากันบ้างนะคะ คู่หน้า ขึ้น <coughs> โอ้ sorry นะคะ เดี๋ยวต้องไปหาหมออีกรอบแล้วหนูว่า เชิญ โอเค สตาร์ทฟังเสียงเครื่องค่ะ เอ่อ ท่อจะมีความซิ่งหน่อยนะคะ อืม ก็ถ้าไม่ชอบเปลี่ยนสายท่อพักให้มันเสียงเบาลงได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันค่ะ มาดูสภาพห้องเครื่องกันนะคะ ห้องเครื่องล้างทำความสะอาดเรียบร้อย เครื่อง สองจุดห้า ดี ดี ไอ นะคะ น็อตด้านข้างไม่ขยับเดิมๆนะคะ เส้นลายข้างสวยเดิม ตอกเห็นไหมคะ ตอก แอล เอส อยู่ด้านใน แผ่นเพจเรียบกริบวงกลมคมกริบนะคะ น็อตเนิร์ดไม่ขยับค่ะ ของ เอช อาร์ ด้านในนะคะนี่ น็อตเดิมๆไม่ขยับนะคะ ตรงล้อสวย คันหน้าด้านในเหล็กไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ เออ <coughs> แผงกันความร้อนอยู่ครบ ฝากระโปรงได้เดิมๆของ อีซูซุ นะคะ มีโครงสติ๊กเกอร์อยู่ครบเลย อ่ะ ปี สองพันสิบห้า เลยนะคะ แล้วก็ได้ สี่ ประตูด้วย ก็ใครสนใจทักมาสอบถามได้นะคะ ราคาเปิดคันนี้อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคาเงินสดต่อรองได้นะคะ ผ่อนก็จัดได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเครดิตดีมีรายได้ มี statement ย้อนหลัง หก เดือนนะคะ เอ่อ ดูรถได้ที่เต็นท์รถวิเชียรรถดี อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ คันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ